ปลุกพลังสายเลือดจักรพรรดิอสุรกายก็อดซิลล่าปีศาจแห่งการทำลายล้าง ตอนที่ 37 รวมตอนตอนที่1ถึง36 เวลา 5 ชั่วโมงเต็ม ใครที่ยังไม่ดูสามารถกดดูใต้คลิปได้เลยนะขอรับ หลิวชิงซู เลิกดิ้นรนได้แล้ว ไม่ว่ายังไงเธอก็หนีไม่พ้นหรอก เอ๊ะ เสียงนี่ก็ความรู้สึกนี้มันคือมังกรงั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไงกัน มันควรจะไปล่าคนที่ถือครองจี้อยู่สิ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าหากเป้าหมายของมังกรก็คือผู้ที่ถือจี้อยู่ ตอนนี้ฉันมีจี้ติดตัวอยู่ถึง4 ชิ้น แน่นอนสิ มันคงจะมาที่นี่เพื่อมาหาฉันก่อนคนอื่น บ้าเอ้ย ฉันพลาดเรื่องนี้ไปได้ยังไงกัน นี่ฉันคือคนที่ตกอยู่ในอันตรายที่สุดอย่างนั้นสินะ เอ๊ะ นี่มัน พื้นที่ที่มืดมิดแบบนี้ นี่มันพื้นที่เขตแดนงั้นเหรอ ไอ้เจ้ามังกรนี่มันสามารถใช้ท่าแบบนี้ได้ด้วยหรือเนี่ย ถ้าหากว่าใครคนหนึ่งไปสบตากับผู้ที่ไร้คาถาเขตแดน คนคนนั้นจะถูกดึงเข้าไปในพื้นที่เขตแดนทันที มีเพียงแค่การเอาชนะผู้ไร้คาถาเขตแดนเท่านั้นจึงจะสามารถหลบหนีออกไปจากพื้นที่ได้ นี่ฉันถูกบีบบังคับให้ต่อสู้กับมันจริงๆหรือเนี่ย มาแล้ว มันกำลังมาแล้ว บ้าเอ้ย ไอ้เจ้านี่มันแข็งแกร่งเกินไป ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่ง โอ้ ดาบนั่นของแกถือว่าใช้ได้เลยนะนั่น อีเหอ ไอ้เจ้าหมอนี่ให้ฉันจัดการเองเถอะนะ ฉันอยากจะทดสอบความแข็งแกร่งของตัวเองสักหน่อย น้อย นี่พวกแกเมินฉันงั้นเหรอ พวกแกทั้งสองคนนี่ช่างอวดดีซะจริงๆ ย่า โล่น้ำแข็ง โอ้ <laughs> คิดว่าจะหนีไปได้งั้นเหรอ เอ๊ะ นี่มัน ปลุกพลังสายเลือด มังกรน้ำแข็ง เสือโคร่งโลกันย่า ย่า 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 เฮ้อแล้วสองคนนี้จะสู้กันอีกนานไหมเนี่ย เอ๊ะ ความรู้สึกนี่มันออร่าลมหายใจของอาเจอ เขากำลังขอความช่วยเหลือ ฮะถ้าหากว่าฉันไม่มีธุระด่วนต้องไปจัดการ ฉันคงหักกระดูกของแกออกเป็นแปดส่วนไปแล้วเว้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะกลับมาจัดการพวกแกทีหลัง นี่แกปากดีถึงขนาดนั้นแล้วคิดจะไปงั้นเหรอ คิดว่าฉันจะปล่อยแกไปหรือไงกัน เอ๊ะ นี่มันอะไรนะ หมัดทลายภูผาเวอร์ชั่นธรรมดาธรรมดา อ้า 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 นี่มันอะไรกัน ฉันเพิ่งจะโดนสัตว์ประหลาดโจมตีงั้นเหรอ สัตว์ประหลาดอะไรกันเล่า ฉันเองต่างหากล่ะที่ต่อยแกไป สุดหล่ออย่างฉันต่างหาก เป็นเพราะว่าเสียงครวญครางของแกมันน่ารำคาญเกินไปนะ แต่ว่าโทษทีนะ ดูเหมือนว่าหมัดธรรมดาของฉันมันจะหนักไปหน่อย แก ไอ้สารเลว แกมันก็ทำได้เพียงแค่ลอบเข้าโจมตีฉันเท่านั้นแหละ เฮ้เฮ้เฮ้เมื่อกี้มันไม่ใช่การลอบโจมตีหรอกนะ เห็นได้ชัดว่าแกมันช้าแบบเต่าอืด แกมันตอบสนองต่อหมัดของฉันช้าเกินไปต่างหาก น้อย นี่แกจะดูถูกฉันเกินไปแล้วนะเว้ย ฉันจะฆ่าแกซะ หลังจากนั้น3 นาทีต่อมา ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม พวกเราอัจฉริยะรุ่นใหม่ จะมีคนที่แข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไงกัน เอาหน้า อย่าทำหน้าสังกะตายขนาดนั้นสิ ดีแค่ไหนแล้วที่นายสามารถอึดถึงขนาดนี้นะ สามารถทนหมัดของฉันได้ถึง3 นาที ไอ้เจ้าอัจฉริยะที่มีชื่อว่าซินเฉิน มันถูกฉันต่อยเพียงแค่หมัดเดียวก็กระเด็นหายไปไหนก็ไม่รู้ ส่วนอาวุธของนายดูเหมือนว่าเป็นของดีใช้ได้ ถ้าหากว่าฉันจะเอาไป นายก็คงจะไม่มีข้อโต้แย้งอะไรหรอกใช่ไหมล่ะ แต่ว่าดูเหมือนว่าฉันคงจะต้องเสริมความแข็งแกร่งให้มันอีกสักเล็กน้อย โบะเช มันต้องแบบนี้สิ ถึงจะเข้ากับฉัน อีเหอ ฉันค้นทั่วตัวของเขาแล้ว ไม่พบจี้ที่พวกเราตามหา แต่ว่าฉันกลับพบสิ่งนี้ เหอ นี่ไงล่ะ จี้นี่มันยังคงกระพริบกระพริบอยู่เป็นระยะ ดูเหมือนว่ามันกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง